สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับตอนนี้บรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับ ยามค่ำๆนะครับพี่น้องครับบรรยากาศเย็น สบายๆนะครับพี่น้องครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ ลานพ่อปู่ศรีสุโธมิยาศรีปทุมมานะครับพี่น้องครับบ้านโป่งพดตำบลหนองหางอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ เข้าสิมาตามแนวทางตำเล่าคำโค้งครับพี่น้องครับวันที่30มีนาคม2568กับแสงทองพารวยสวัสดีครับแสงทองพารวยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ช่องที่นี่วิถีชาวบ้าน channel นะคะวันนี้เราจะมาขอโชคขอลาภนะคะ ปู่กับย่าอยู่ที่ลานพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ อยู่ที่บ้านพงพดตำบลหนองห้างอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้เราสิมาจุดธูปขอโชคขอลาภลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่ 31 มีนาคมพุทธศักราช2568นะคะไปฝากพี่น้อง FC นะคะคือมื้ออื่นนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวเราไปจุดธูปขอโชคขอลาภปู่ย่ากันเลยค่ะ
หลังจากวันที่28แสงทองไม่ได้มาเนาะ
ไม่ได้มา มันออกตัวเดิม
ออกตัวเดิม
ค่ะ
ครับพี่น้องครับตามมาตามไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
แสงทองพารวยได้อะไรมาวันนี้
ได้เปล่าน้ำแดงแล้วก็พวงมาลัยค่ะ มาถวายปู่นะคะ พี่น้องค่ะเดี๋ยวไปเอาพวงมาลัยไปคล้องปู่กับย่าค่ะ
ครับ
ฟังเลยปู่เด้
ลมเย็นสบายเลยครับพี่น้อง FC ครับ
อย่าจ๋า
เรามาขอแนวทาง
โชคเปิดลาภ
กับปู่กับย่าครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเรามาจุดธูปขอโชคเอาอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาจุดธูปขอโชคขอลาภนะคะ ปู่กับย่าด้วยกันนะคะพี่น้องคะตั้งจิตอธิษฐานไปด้วยกันนะคะ
โอ้ลมเย็นสบาย
มื้อนี้ก็ลมดีดีนะคะ ไม่สิจุดบ่ได้
ในใส่นั่น พี่น้องครับบรรยากาศสวยงามมากเลยครับพี่น้องครับ บรรยากาศเย็นสบาย วันนี้เรามา ตามแนวทางกับแสงทองพารวย
ค่ะ
ครับพี่น้องครับ
สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ตติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ สาธุ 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 มื้อนี้ลูกได้เดินทางมาขอโชคขอลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง แม่นางธรณีที่ปกปักรักษา คุ้มครองสถานที่แห่งนี้ ลูกมาขอโชคขอลาภปู่กับย่าเนาะค่ะ ลาวพัฒนาไปฝากพี่น้อง FC งวดประจำวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ขอให้ดวงดี ดวงเฮง ดวงเปิดเด้อค่ะ สาธุ นี่ค่ะ จะจุดธูปนะคะ จุดธูปเสี่ยงทาย ธูปรวยทันใจนะคะพี่น้อง รวยทันใจไปด้วยกันนะคะ มื้ออื่น ปู่จะให้สามตัวแตกนะคะ
บรรยากาศเย็นสบายเลย
ค่ะ อากาศก็ดีดี เมตัญจะ มหาลาโภ ปิโย นาคะคันธะปริตตัง สาธุ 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 มีลูกมาขอโชคขอลาภกับพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมา ขอให้เลขธูปที่อยู่ในมือของลูกนี่แตกสามตัวตรงๆ ลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2568ขอให้พี่น้อง FC เนาะค่ะที่เพิ่นอยู่ที่เพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้ขอให้เพิ่นดวงดีดวงเฮงดวงเปิดจับเงินหมื่นเงินแสนเป็นกันเนาะค่ะขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะปู่จ๋า ประทานโชคประทานชัยให้กับพี่น้อง FC ทุกๆคนเด้อค่ะสาธุสาธุสาธุ สามตัวแตกนะคะปู่จ๋า เฮงๆปังๆ
ไงบ้างแสงทองพารวยมีความรู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ค่ะ ก็ดีใจเหมือนเดิมนะคะ ที่ได้มากราบบารมีปู่กับย่าเนาะค่ะพี่น้องคะ
ครับ
ค่ะรู้สึกว่าปู่จะประทานโชค นะคะ ให้กับ FC ทุกคนนะคะพี่น้อง คือมื้ออื่นเนาะคะลาวพัฒนา ค่ะ
ล่าสุดแสงทองมาจุดวันไหนนะจุดธูปวันไหน
น่าจะวันไหนวันพุธไหมหรือวันจันทร์ จำไม่ได้เหมือนกันที่มันออกตามหลังนะที่ออก48นะ
อืม
เนาะ
ครับผม
ค่ะส่วนมากเลขของแสงทองพารวยมันจะออกตามหลังเนาะ
ใช่
ค่ะแต่งวดนี้จะออกตรงๆแล้วค่ะพี่น้อง
วันนี้ขอปู่ตรงๆ31 มีนาเลย
ใช่ค่ะออกตรงๆเลยตรงวันเลยค่ะ
บ่ต้องให้ขยับมือขยับเว้นเนาะ
แมนค่ะ เอา3ตัวตรงๆเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ ขอให้ FC เฮงๆปังๆบรรยากาศด้วยค่ะเดี๋ยวเรารอลุ้นเลขธูปบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง
ครับพี่น้องครับเราลุ้นด้วยกันครับ
ค่ะ
ตัวแรกเป็นตัวอะไรเนาะ
ลมก็แรงๆเนาะพี่น้อง เก้า เก้า
โมเมนเขาคือ
เก้า
เลขยังน้อยเนาะ
93พี่น้องไปตามลาวเสร็จก็ไปต่อตามไทยได้นะคะ
ตัวอะไรกันแน่วะ
3นะคะวันน่ะ3มาค่ะกันละคือ9 9 3
93วะ
93ชัดเจน สวยนะนี่
ตัวเลขตัวอะไรกันแน่นี่
ไม่9ก็0เนาะ
เก่าได้อยู่บ่
เฮาว่าเก่าแล้วเฮาอ่ะ
เก่าเนาะ ตัวแรกน่าจะ9เนาะ
จ้ะ
นะครับ
93แต่3นี่ชัดเจนเนาะ
เราลงไปกันครับตอนนี้
ค่ะ
FC ครับ
รอลุ้นตัวที่3
อาจจะเป็นเก่า
9ก็ได้0ก็ได้นะคะพี่น้องแล้วแต่มากเนาะ พี่น้อง FC เนี่ยตัวแรกเป็นตัวใดเนาะค่ะ แต่แสงทองคิดว่าเป็นเก่า แต่เลข3นี่ชัดเจน ไม่มีขาด เนาะ
ตัวแรก
แต่
เก่าบ่
ตัวแรกมันจะเป็น9อันแหละ
ไม่ต่อกัน
ดูจากหนึ่งก็คือเลข3เนาะ
แม่น เก่าแล้วเนาะ
9
โอเคใจตรงๆเด้อผู้เอ้ยมือวันนี้ อย่าไปออกตามหลังตามหลังตามคนตามหลังเด้
บ่เอาเลยเนาะ เอาตรงๆไปเลย ขอให้แตก3ตัวขอให้ FC เพิ่นมีเงินมีทองได้กลับบ้านสงกรานต์
แม่น
เนาะ แบบกลับบ้านไปหาครอบครัวหาคุณพ่อคุณแม่ แสงทองพารวยก็ส่งกำลังใจเนาะค่ะให้กับพี่น้องที่เพิ่นเกิดแผ่นดินไหวเนาะอยู่กรุงเทพ ก็ให้สู้ๆนะคะพี่น้อง
ให้ทุกท่านทุกคนเจ้าหน้าที่ว่าแต่ว่าผู้ประสบเหตุปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคน
แม่เจ้าหน้าที่ แม่นค่ะ ค่ะ
เราบ่ทำหยังบ่ได้เราก็ส่งกำลังใจไปให้เนาะ
แม่นค่ะ
ลุ้นตัวที่3ครับพี่น้องครับ6ว่ะ
น่าจะใช่ สวยเนาะ
สวยเป็นเลขกลุ่มเดียวกันเลย
เหลียงงามแฮงว่ะ
6เป็น9 9เป็น6
เอามากกว่าได้เฮาสิจัดเหล้าจัดไทยนำตีเฮา
น่าจะเป็น6เนาะ
โคกมาแหละ
ขาดมันเข้ากันเลย ลงมากันยังติงเนาะ นะครับพี่น้องครับ
6 3 6จะออกตัวเดิม36นี่มันได้ออกนานแล้วเนาะ
ยัง
เนาะ
ตามรายงวดแล้ว
ใช่ยังไม่ออกมันจะออกงวดนี้แหละงวดมื้ออื่นนี่แหละ936เนาะพี่น้อง หรือ939เนาะ639หมุนเอาในนี้แหละค่ะพี่น้องคะว่าไปไสดอกค่ะ
เงิน น่าจะเป็น6แล้วเนาะ
6ชัดเจน เลข3กับเลข6นี่ชัดเจนแต่ข้างบนนี่อาจจะขาดเลข9ไปทางหัวนิดนึงเนาะ
9
ดูอย่างนึงกับเลข0เนาะ
เป็นตัวอย่างเนาะ
เก่าแล้วค่ะว่า
เนาะ
9แหละ939 939 936 9966มันอยู่นี่แหละเนาะมันไปไหนหรอก <laughs> อันนี้ธูปไม่แตกอันนี้ชัดเจน
ชัดเจนเนาะ
ค่ะ ปู่เอ้ยประทานโชคประทานชัยเด้อให้ FC มันมีเงินมีทองมีกินมีใส่ได้ อย่าขาดอย่าเกิน มีชื่อมีเสียงโด่งดัง ลูกหลานก็มาขอเพิ่งบุญบารมีปู่กับยายเนาะ
อ๋อน่าจะชัดเจนแล้วเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวสรุป ครับพี่น้องครับหลังจากแสงทองพารวยได้จุดธูป เสี่ยงทาย3ตัวชัดเจนนะครับพี่น้องให้แสงทองพารวยสรุปให้กับ FC ได้รับทราบได้รับฟังอีกครั้งหนึ่งสรุปเชิญครับผม
ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปตัวเลขเนาะคะที่เราจุดธูปขอโชคขอลาภปู่กับย่าได้เนาะค่ะพี่น้องคะเราจุดธูปได้ก็คือ936เนาะค่ะพี่น้องแต่เลขเก้าตัวแรกนี่มันอาจจะบ่ชัดเจนปานใดเนาะค่ะ บางเทื่อกันแน่เป็นเลข0เนาะค่ะพี่น้องคะก็แล้วแต่ FC เพิ่นจะพิจารณาเอาเนาะ ค่ะก็ได้ตัดออกมาก็ได้93ได้36ได้96เนาะค่ะพี่น้องคะ3ตัวตรงๆนะคะพี่น้องงวดนี้ขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆนะคะรวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่31มีนาคมพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เนาะค่ะจับเงินหมื่นเงินแสนไปนะกัน
แสงทองชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหม
ชอบ36ค่ะ
ชอบ36เนาะ
ค่ะ ชอบ
ตามมาหลายงวดแล้ว
ใช่ค่ะไม่ออกทีมันจะมาออกงวดนี้แหละค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> จะออกวันนี้แน่นอนเนาะ ครับที่นี่วิถีชาวบ้านก็ต้องขอขอบคุณแสงทองพารวยนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ที่มาหาแนวทางจุดธูปมงคลขอปู่ย่าศรีสุทโธ
ค่ะ
เนาะ ที่ลานบ้านพงพด
ค่ะ
ตำบลหนองหาง อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับตามเล่าคำของวันที่31มีนาคมวันจันทร์เป็นมื้อนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ ที่ขาดไปไหนคือขอขอบคุณ FC
ค่ะ
ที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด เนาะ
ค่ะ
ก็ขาดไปไหนเพิ่นถ้าบ่มีเพิ่นเฮา
กับว่ามีช่องเนาะ
ก็อยู่บ่มีช่องนี้นะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ขอให้เพิ่นรวยๆเฮงๆปังๆ
ค่ะ อันนี้ให้เราเฮ็ดเป็นแค่แนวทางให้กับพี่น้อง FC เนาะค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณเนาะ
แมนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
ในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะแมนค่ะ
ถ้าพี่น้องมักพี่น้องก็จัด
ค่ะ
ถ้าพี่น้องบ่
บ่มาก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะ
ก็เลือดผ่านเนาะอย่าว่ากัน
ค่ะ
เฮาก็บ่ฮู้ว่าตัวเลขสิออกตัวใด
แมนค่ะ
ครับเฮาก็เแนวทางเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ปกติเฮาก็อยากให้เขาทุกงวดทุกงวดแหละ
แม่นค่ะอยากให้พี่น้อง FC มันได้ทุกงวดแหละเนาะค่ะ
แม่นครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอให้ FC แล้วก็
ค่ะ
เฮงๆปังๆร่ำรวยไปด้วยกันช่วยเฮงๆปังๆรวยๆสาธุสาธุสวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ